วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องผลไม้ที่ควรคู่กับฉายาบำรุงตับ จากธรรมชาตินะครับ ในบ้านเรามีครบนะครับ ผลไม้ที่ถือว่าเป็นราชาบำรุงตับตามธรรมชาติ ตัวท็อปยังบำรุงหัวใจบำรุงปอดและชะลอวัยด้วย ผลไม้เหล่านี้เป็นชนิดที่ราคาไม่แพงและคุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดี แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ถึงประโยชน์ในการบำรุงตับ เสริมปอดบำรุงหัวใจและชะลอความชรา ตับเป็นอวัยวะสำคัญที่รับผิดชอบการล้างพิษ การเผาผลาญเผาผลาญพลังงาน และสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน อย่างไรก็ตามนิสัยการกินที่ไม่สม่ำเสมอการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปหรือการอดนอนทำให้ตับทำงานหนักเกินไปเพื่อรักษาสุขภาพของตับ นอกจากการจำกัดสารพิษแล้ว เราสามารถเสริมด้วยผลไม้ทั่วไปบางชนิดนะครับที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาบำรุงตับตามธรรมชาติ และยังดีต่อหัวใจและผิวพรรณด้วย ประการแรกคือทับทิม หรือโพมีกราเนตนะครับ ในตำรายาแผนโบราณทับทิมเป็นผลไม้ที่มีรสหวานมีรสเย็น ช่วยดับร้อนล้างพิษ และมีคุณสมบัติที่โดดเด่นในการบรรเทาความร้อนในตับนะครับ ทับทิมยังช่วยทำความสะอาดปอดบรรเทาอาการไอหอบหืดและภาวะขาดอากาศในร่างกาย เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามินซี กรดอินทรีย์และแร่ธาตุต่างๆ ผลไม้ชนิดนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งที่สำหรับผู้ที่รู้สึกเหนื่อยล้าบ่อยๆ หรือมีสัญญาณของการอักเสบในตับเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้นทับทิมยังเป็นราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระ โดยมีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าชาเขียวถึง สาม เท่า ทำให้ช่วยยับยั้งการเกิดออกซิเดชันของคอเลสเตอรอล ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง การรับประทานทับทิมเป็นประจำยังช่วยควบคุมความดันโลหิต ลดความตึงเครียดและเพิ่มความรู้สึกผ่อนคลายอย่างเป็นธรรมชาติ วิตามินซีในทับทิมยังช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจน ลบรอยจุดด่างดำ ริ้วรอยและปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ประการที่สอง มะละกอหรือปาปายา <coughs> มะละกอได้รับฉายาว่าเป็นผลไม้เป็นราชาแห่งผลไม้เขตร้อน เนื่องจากมีสารอาหารสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งแคโรทีน วิตามิน และกรดอินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อตับ นอกจากนี้มะละกอยังมีกรด โอเลียโนลิก แอซิด ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ช่วยปกป้องเซลล์ตับ <coughs> ลดไขมันในเลือด ต้านการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอนไซม์ปาเป็นในมะละกอช่วยย่อยโปรตีน ลดภาระของระบบย่อยอาหาร และช่วยกำจัดปรสิตในร่างกายในลำไส้ อย่างไรก็ตาม ปาเป็นยังถูกทำลายได้ง่ายเมื่อโดนความร้อน ดังนั้นการรับประทานมะละกอสดยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดูดซึมสารอาหารอย่างครบถ้วน สำหรับผู้ที่รู้สึกท้องอืดเหนื่อยล้าหรือมีปัญหาการย่อยอาหาร การรับประทานมะละกอในปริมาณน้อยทุกวันสามารถช่วยปรับปรุงอาการได้อย่างชัดเจนนะครับ มะละกอไม่เพียงแต่ดีต่อตับเท่านั้นยังช่วยในให้ผิวพรรณเรียบเนียนและสดใสขึ้น เนื่องจากอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซี และ อี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติที่สามารถชะลอกระบวนการชราของเซลล์และช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ได้นานขึ้น ประการที่สาม องุ่นหรือว่าเกรปส์ องุ่นเป็นผลไม้ที่หาได้ทั่วไป อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง สารประกอบโพลีฟีนอลและแอนโทไซยานินในองุ่นสามารถต้านต่อต้านอนุมูลอิสระป้องกันความเสียหายของเซลล์ตับ <coughs> และสนับสนุนกระบวนการล้างพิษของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารประกอบโพลีสารประกอบฟีนอลในองุ่นสามารถยับยั้งการก่อตัวของไวรัสกับโปรตีนและเซลล์ ซึ่งช่วยลดแรงกดดันของตับในการต่อสู้กับเชื้อโรค นี่คือเหตุผลว่าทำไมองุ่นจึงจัดให้เป็นหนึ่งในผลไม้ธรรมชาติที่ดีที่สุดสำหรับการบำรุงตับ <coughs> นอกจากประโยชน์ต่อตับแล้วองุ่นยังช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด และสนับสนุนการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการรับประทานองุ่นเป็นประจำสามารถลดความเสี่ยงของความดันโลหิตสูง และภาวะหลอดเลือดแดงแข็งได้ ข้อควรระวังในการรับประทานผลไม้บำรุงตับ ผลไม้ทั้งสามชนิดมีรสหวานดังนั้นผู้ที่กำลังลดน้ำหนักหรือเป็นโรคเบาหวานควรบริโภคด้วยความระมัดระวัง <coughs> ควรเลือกผลไม้สดที่ไม่ช้ำ หลีกเลี่ยงผลไม้ที่เก็บไว้นานเกินไป หากมีเชื้อราหรือเน่าเสียเพียงเล็กน้อยก็ควรทิ้งเสีย แทนที่จะตัดส่วนที่เสียออกและบริโภคต่อ เพื่อหลีกเลี่ยงสารอะฟลาท็อกซินที่เป็นสารก่อมะเร็งในตับ ไม่ควรรับประทานมากเกินไปในคราวเดียว แต่ควรเสริมด้วยผลไม้สดประมาณ สองร้อยถึงสอง ไม่ควรรับประทานมากเกินไปในคราวเดียว แต่ควรเสริมด้วยผลไม้สดประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมต่อวัน ควรเลือกรับประทานผลไม้ทั้งชิ้นมากกว่าการคั้นเป็นน้ำ แล้วก็ควรรวบ ควรรวมการรับประทานผักใบเขียวให้มากขึ้น จำกัดไขมันอิ่มตัว หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ตับมีเวลาฟื้นตัว สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ